สำหรับแฟนๆของ Top News นะคะล่าสุดนั้นมีการร่วมมือกับโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะจะมีคอนเทนต์เนื้อหาดีๆที่เกี่ยวกับสุขภาพมานำเสนอที่ Top News แห่งนี้เริ่มกันในเดือนเมษายนค่ะ สถานีโทรทัศน์ Top News นะคะร่วมมือกับโรงพยาบาลรามาธิบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเผยแพร่รายการสุขภาพจะเริ่มออกอากาศกันในเดือนเมษายนนี้นะคะโดยนายชยธรธนวรเจตน์กรรมการบริหารบริษัท Top News Digital Media จำกัดและผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภาวิทย์เพียรวิจิตรรองคณบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะมีการร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถานีโทรทัศน์ Top News และคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะโดยมีนายอุดรแสงอรุณรองบรรณาธิการบริหารและคณะทำงานของทั้งสองฝ่ายนั้นเป็นสักขีพยานซึ่ง เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้นะคะมีวัตถุประสงค์ที่จะนำรายการของช่อง Rama Channel สาม รายการค่ะประกอบไปด้วยรายการ Cook It Better Season หนึ่ง อันนี้มี ยี่สิบห้า ตอนนะคะรายการรุ่นใหญ่พาซ่าจำนวน ยี่สิบ ตอนและรายการ Gen Y อีก ยี่สิบ ตอนนะคะมาเผยแพร่ต่อทางช่องทางของสถานีโทรทัศน์ Top News เพื่อเป็นการกระจายคอนเทนต์และสาระความรู้ให้เข้าถึงคนทุกเพศทุกวัยได้มากขึ้นด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภาวิทย์บอกว่าถือเป็นความยินดีอย่างมากเลยค่ะที่ได้มีโอกาสเผยแพร่คอนเทนต์ที่มีประโยชน์ทั้งสามรายการนี้ร่วมกับทาง Top News เพื่อทำให้เข้าถึงประชาชนในทุกด้านและสร้างความรู้ด้านสุขภาพที่ถูกต้องต่อไปไปฟังเสียงคุณหมอภาวิทย์กันค่ะ
ก็เป็นความยินดีอย่างมากของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ที่เราได้เซ็น เอ็ม โอ ยู กับ Top News เพื่อให้ Top News เอาคอนเทนต์ของเราเนี่ยไปออกในช่องของ Top News นะครับ รายการของ Rama Channel ที่เราจะไปออกนี่ก็เป็นรายการที่น่าสนใจมากนะครับ รายการทำอาหารเพื่อสุขภาพ Cook It Better นะฮะรุ่นใหญ่พาซ่า แล้วก็รายการ Gen Y ซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับ Generation Y นะครับ เด็กอายุน้อยแล้วก็วัยรุ่น ซึ่งทุกคนคุณพ่อคุณแม่คงอยากจะรู้ข้อมูลในการเลี้ยงลูกในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งคอนเทนต์พวกนี้เป็นคอนเทนต์ที่ผมคิดว่าจะช่วยทำให้เราดูแลประชากรของคนของประเทศไทยได้ดีขึ้นทำให้ไม่ต้องมาโรงพยาบาลมากขึ้น Top News ก็เป็นหนึ่งในช่องทางที่ผมคิดว่าเป็นมี reach ที่กว้างไกลนะครับ มีคนดูมีแฟนคลับเยอะแยะมากมายนะ เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถ ขยายข้อความข้อมูลของเราไปได้กว้างไกลเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทั้งประเทศนะครับ
ทางด้านนายชยธรเปิดเผยต่อด้วยนะคะว่าในปีนี้ทาง Top News เนี่ยมองว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนไทยมองว่ารายการของ Rama Channel นั้นจะเป็นเสาหลักในด้านสุขภาพของประเทศไทยแล้วก็ตอบโจทย์ได้เลยค่ะแต่ก็ยังมีข้อจำกัดในการเผยแพร่ในเบื้องต้นนะคะมีสามรายการที่ตอนแรกจะบรรจุลงผังข่าวในเดือนเมษายนนี้นะคะจึงขอเชิญชวนประชาชนแล้วก็แฟนคลับของ Top News เข้ามาร่วมรับชมรับฟังคอนเทนต์ที่ดีเพื่อสุขภาพไปพร้อมกัน แล้วก็ในปีนี้นะคะทาง TOPNEWS นั้นจะมีการเปิดโครงการผ่านมูลนิธิยังมีเราเพื่อเดินหน้าช่วยผู้ป่วยมะเร็งที่สถาบันมะเร็งวิทยาและคาดว่าจะมีการประสานงานร่วมกันในด้านอื่นๆต่อไปด้วยพร้อมทั้งยินดีเป็นสื่อกลางหากองค์กรอื่นมีคอนเทนต์สาระที่เป็นประโยชน์และต้องการให้ทางสถานีเผยแพร่เช่นกันไปฟังเสียงคุณเชื้อทรค่ะ
การที่เราได้ดูรายการของทางโรงพยาบาลรามาผ่านรามาชาแนลเนี่ย หลายๆรายการเป็นรายการที่มีประโยชน์มากๆนะครับอาจจะมีข้อจำกัดของการเข้าถึงนะครับก็น่าเสียดายที่ประชาชนอาจจะไม่ได้ผ่านตา ทาง TOPNEWS ก็เลยมองว่า แฟนคลับของ TOPNEWS เนี่ยมีจำนวนไม่น้อยนะครับที่สนใจเรื่องสุขภาพแล้วก็เราเองเนี่ยเราก็มองว่า โรงพยาบาลรามาเนี่ยเป็นเหมือนเสาหลักด้านสุขภาพเนื้อหาต่างๆมีประโยชน์มากนะครับเราก็อยากให้คอนเทนต์เหล่านี้ได้ถึงสายตาของคนที่ดู TOPNEWS ด้วย ก็เลยมีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็ได้รับความกรุณาจากโรงพยาบาลรามานะครับที่ให้คอนเทนต์ดีๆซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยในซีซั่นแรกเนี่ยก็จะมีสามรายการ ที่เข้าไปสู่หน้าจอ TOPNEWS นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะได้ลงผังรายการของ TOPNEWS เนี่ยในเดือนเมษายน
ในเดือนเมษายนก็อีกไม่นานนะคะจะได้ชมสาระดีๆโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยนะคะติดตามได้ทาง
ค่ะ อืม
TOPNEWS เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะแล้วก็ช่วงหน้านะคะเศรษฐกิจปากท้องเรากลับมามีทั้งเรื่องของราคาสลาก
ค่ะ
ค่าไฟ ค่าน้ำมันทุกอย่างเป็นภาระของประชาชนในช่วงนี้จะมารับมือกันอย่างไรติดตามได้ที่นี่กับท็อปข่าวเที่ยงค่ะ
อืม